ทักษิณชินวัตรครับกับทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกลับมาเป็นประเด็นอีกแล้ว ถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นอะไรบ้างคุณทักษิณเคยทวิตครับบอกว่าท่าทีและน้ำเสียงขึงขังน่ากลัวจังไม่นุ่มนวลอ่อนหวานเหมือนตอนมาเกาะ โต๊ะขอเป็นผบ.ทบ.เลย จริง ๆ อันนี้เนี่ยเหตุนี้เกิดขึ้นตั้งแต่คุณทักษิณนะยังไม่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยครับเป็นการตอบโต้กันก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าลุงป้อมอาจจะมาบอกว่าเนี่ยเอาคดีตัวเองให้รอดก่อนนู่นนี่ ก็มีนักข่าวเขาไปถามไงชงงานชงแต่ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าวันนี้คุณทักษิณให้สัมภาษณ์ที่งานบวช โดยจากการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณนะครับก็บอกอย่างชัดเจนเลยว่า 40 สว ที่ทำให้ประเด็นของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยตกที่นั่งลำบากกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกลุ่มของใครก็พูดออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นกลุ่มบ้านป่าบ้านป่ามันไม่มีบ้านไหนหรอกมันก็มีบ้านลุงป้อมนี่แหละที่เป็นบ้านป่ามูลที่ป่ารอยต่อเนาะซึ่งคุณทักษิณก็ได้ย้ำอีกนะครับว่าขอให้ประเทศเนี่ยสงบสักที อ่ะ ประเด็นนี้จะอ่อนไหวมากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับการร่วมรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐและแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยอย่างที่แน่นอนครับว่าทางคุณเศรษฐาทวีสินเคยบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างคีย์แมนซึ่ง คีย์แมนของพรรคพลังประชารัฐนั่นก็คือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทางคุณเศรษฐาก็ทำงานก็ได้เข้าขาคุณเศรษฐาเคยบอกมาเป็นแบบนี้แล้วแต่ก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าหลังจากมีการสัมภาษณ์ในลักษณะดังกล่าวทีท่าของพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยจะเป็นยังไง